เก่ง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  ดูดีดูดี ยุงบิน
ยุงอ่ะ
อ่ายุงมันไล่ตอม ดึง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  เก่งครับปั๊บ ปั๊บปุ๊ดูซะก่อนลีโอไม่ธรรมดาเนี่ยลีโอวิ่งแล้วเนี่ยลีโอลีโอวิ่งแล้วครับ ลีโอวิ่งแล้วคร
วิ่งจับไม่ทันแล้วคัรับ
บไม่ธรรมดานะครับลีโอเนี่ย ลีโอวิ่งแล้วครับ
<laughs>
อืมปั๊บปุ๊ไม่มีโอกาสตามทันเลย ลีโอไปดิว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 เลยครับ อืม
ยิ้มอีก
<laughs> ปั๊บปุ๊ไม่มีโอกาสตามทันเลยครับ
เอาออกมาลูกมาทางนี้สิลูก
มานี่มะกลับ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 
ทางนี้เวลาล้มมันจะได้ไม่เจ็บ
มาแม่มาแม่แม่แม่
มา มานี่มา เร็ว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 
ไปล้มตรงนู่นไปลูก
อึบอึบอึบเร็ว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 
ล้มตรงนี้นู่นไปแต่พ่อใช้ตีนรับลูกนะล้ม พ่อเป็นนักฟุตบอลครับอย่างน้อยโดนตีนพ่อก่อนแล้ว
สนุกเลย วิ่งเลยอ่ะ โอ้ โห ฝีเท้าไกลฝีเท้า ซอยใหญ่เลย <laughs>
จะไม่เห็นลูกไปล้มตรง
จะไปไหนล่ะลูก
เจ็บน้อยหน่อยลูกหลอกน้อยหน่อยลูก ต้องใช้ตีนแล้วลูกดูแล โอ้โห ไปไปแล้วครับ ปะปูไม่ทันลีโอหรอกให้มาอยู่เดินเนี่ยเออ ปะปูเดินไม่ทันลีโอหรอก
โอ้โหแม่
ป้าวก็ไปแล้วจับกบจับกบจับกบหนึ่งดอกครับ
นั่น หนึ่งดอก โอ้เซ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 
เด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  คุณลูกเดินไวอ่ะ
หนูเดินช้าก็ได้ลูก
ว้าวิ่งเลยแล้ว
นั่น